เรายังคงอยู่กับปรากฏการณ์ที่ทุกครอบครัวแท็กทีมกันมาจับไมค์ยกบ้านร้องเพลงแข่งขันกันสนั่นเวทีและช่วงนี้เรามาพบกับบ้านท้าชิงอย่างบ้านพ่อบุญทุ่มตอนนี้เนี่ยจะเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับซึ่งทั้งสองบ้านจะต้องส่งตัวแทนออกมาร้องเพลงทั้งหมดสองเพลงหลังจากนั้นแต่ละบ้านจะต้องเลือกเพียงแค่หนึ่งเพลงส่งเข้าประกวดให้กรรมการตัดสินเพลงจากบ้านไหนที่ชนะจะได้เป็นแชมป์ทันทีครับซึ่งแน่นอนเลยครับว่าบ้านท้าชิงอย่างบ้านพ่อบุญทุ่มที่มากับความฝันอยากได้เงินไปซ่อมเครื่องซักผ้าก็จะต้องส่งตัวแทนมาร้องเพลงก่อนในรอบแรกระหว่างพ่อเล็กพี่ตั๊ดและน้องแตงพวกเขาจะเลือกใครไปลุ้นกันเลยครับ
พ่อบุญทุ่มร้องก่อนนะครับพ่อครับส่งใครครับ
ผมขอเรียงจากตัดไปเลยดีกว่าครับ
อ่าพี่เลย
เลยครับ
อ่าพี่ตั๊ดนะครับเชิญ พี่ตั๊ดนะฮะพ่อทำไมถึงต้องเลือกตั๊ดครับ
ผมว่าเรียงไปเลยดีกว่าครับพ่อให้พี่ตั๊ดก่อนพี่ตั๊ดเขาเป็นพี่ อย่างน้อยให้เขานำน้องไปก่อน
อ่าเดี๋ยวน้องเป็นตัวตบอ่าไม่แน่เพลงที่ตั๊ดจะร้องคือเพลง
รองเท้าหน้าห้องครับ
รองเท้าหน้าห้อง
เพลงเก่าเพลงเก่า
ประตูเช่าห้อง
ประตู รองเท้าหน้าห้อง
ประตูห้องเช่ามีรองเท้าสองคู่ เคียงกัน คู่หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี อีกคู่หนึ่ง ไม่เคยเห็นเลยก่อนนี้แปลกใจอะไรกันนี้ หน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชายหรือใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้า ห้องเธอ แค่ดูเบอร์ก็รู้ว่าคนสวมหุ่นเท่าใด ยินเสียงร้องอย่า จ้าจ้า ลอยจากข้างใน แอบฟังจนแน่แก่ใจ น้องมีชายแนบในห้องนอน ใส่กลอนคุยกันสำราญเต็มที่ บ ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อนพี่เป็นคนเช่า แต่เขาเป็นผู้มานอน ปิดประตูลงกลอนเขาคงนอนทับรอยพี่ชาย ต้องลาห้องเช่า ไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์ ช่างแสบสันทนอดวงแดแม่คนหลายใจ แกะเงินกล่อง เช่าห้องให้น้องลองชายเจ้าของรองเท้าเป็นใคร ช่างยามใจ พี่ชายเหลือเกิน
เฮ้ย
เซอร์ไพรส์นะ
เฮ้ยเซอร์ไพรส์เลย
อึ้ง
โอ้เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะเรียกว่าถ้าเป็นนักร้องนี่ก็แบบว่าขึ้นโชว์เวทีได้แบบสบายเลยนะคะ
ใช่
ชอบเวลาที่ขึ้นประโยคแรกของเพลงอะค่ะอันเนี้ยนักร้องอะยังร้องยากเลยนะคะขึ้นประโยคยังไงให้แบบเอาอยู่เลยแบบคนต้องหยุดฟังเลยเขาทำได้ดีมากๆค่ะแล้วก็พลังเยอะไงจะร้องแบบลากยาวทั้งประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะช่วงครึ่งหลังอะดีมากเลยค่ะอารมณ์อะไรมันออกมาหมดเลยเยี่ยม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 
เซอร์ไพรส์เพราะว่าบุคลิก พี่ตั๊ดเนี่ยคือแบบว่าเป็นคนแบบ เนียมๆเป็นคนแบบเขินๆด้วยอะไรเงี้ยแต่พอร้องเพลงมั่นอกมั่นใจมากผมว่ามันอยู่ในตัวเขาอ่ะมันเป็น มันมีอีกร่างหนึ่งอยู่ในนั้นน่ะ และที่สำคัญคือเพลงนี้ผมไม่ได้ฟังนานมากๆเลยครับแล้วก็แบบเป็นเป็นเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากๆคุณพ่อก็ชอบร้องชอบฟังเหมือนกัน ขอบคุณมากครับเพราะมากๆครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ตาแนทอะชอบฟังเป็นประจำ ก็เลยร้องร้องตามได้ หนูรู้สึกว่าเสียงพี่แบบว่าเพราะมากเลยค่ะคือหนูไม่ได้รู้สึกว่า พี่พยายามที่ที่แบบจะเป็นคนอื่นแต่ว่าเสียงของพี่อะเป็นเสียงของพี่จริงๆซึ่งมันมันมีเสน่ห์มากๆซึ่งตรงนี้อ่ะแนทรู้สึกว่าต่อให้เราจะร้องเป็นสิบเพลงอ่ะพอมันเป็นเสียงเราอ่ะมันก็จะเป็นเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มันที่มันเต็มที่ที่สุดเซอร์ไพรส์แล้วก็แบบเพราะมากๆไม่ไม่คิดเลยเนาะว่าสถาปนิกจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้แล้วดาราที่ร้องเพลงได้แบบนี้จะอยู่ยังไงคะพี่ตาม
เอาง่ายๆไม่ต้องอยู่ครับผม โอเคเรียบร้อยครับตั๊ดครับ เอาละมาถึงอีกหนึ่งบ้านบ้านจงอางหวงไข่นะครับแชมป์เก่าของเรานะฮะจะส่งใครมาครับพ่อนุครับส่งใครครับ พอสนะครับเชิญครับมา ทำไมพ่อนุถึงส่งพี่พอสมา
เขาส่งทางนู้นมาผมก็เลยส่งทางนี้ไปต่อสู้
เขาส่งพี่ตั๊ดเราก็เลยส่งพี่พอส
ครับ
ส่งตัวพี่มา
พี่
ถ้าเกิดเขาพี่พอสดันไปเข้าข้างกับพี่ตั๊ดอย่างเงี้ยพ่อโอเคไหม
ยัง
ยัง ยังไม่โอเค
ยังไม่หยุด
อ่ะเพลงที่พอสจะร้องคือเพลง
หนาวแสงนีออนค่ะ
หนาวแสงนีออน
เพลงนี้ดีเพลงนี้ดี
อ้าวหนาวแสงนีออน
แม้ หากเธอได้อ่านจดหมาย จบลงแล้วทำลาย
ความคิดถึงจากใจ อาจทำอะไร วุ่นวายไปหมด
กดดันไหนบอกว่าชิว
ๆคนละสไตล์แล้วก็สายแข็งคนละแบบเลยนะ
ใช่ผมว่าศึกหนักเลยแหละ
ลุ้นนะครับคะแนนของบ้านแชมป์นะครับเก้าสิบห้าแชมป์เปลี่ยนบ้านเลย จะได้กี่คะแนนนะครับ